พียงคุณมีที่ดินก็สามารถกู้กับธนาคารออมสินได้ ประชาชนทั่วไปครับกู้ได้สูงสุด สิบ ล้านบาท และผู้ประกอบการกู้ได้สูงสุด ห้าสิบ ล้านบาท รายละเอียดเป็นอย่างไรคลิปนี้เถ้าแก่ใหม่จะสรุปให้ฟังครับสวัสดีครับ พบกับผมครับ เกียรติ เกียรติรัตน์ จินดามณีครับ กับช่องเถ้าแก่ใหม่ เพื่อนคู่คิดธุรกิจ เอส เอ็ม อี ครับ วันนี้ครับผมจะนำอีกหนึ่งโครงการดีๆนะครับ สินเชื่อดีๆจากทางธนาคารออมสิน ซึ่งช่วยทั้งผู้ประกอบการนะ และในส่วนของประชาชนทั่วไปในการที่จะนำที่ดินนะครับ เข้ามาเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันในการที่จะกู้ยืมนะครับ กับโครงการที่มีชื่อว่า เอส เอ็ม อี มีที่มีเงินนะครับ สำหรับโครงการนี้ครับ เริ่มให้ลงทะเบียนนะฮะ ผ่านเว็บไซต์ จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมานะครับ ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน หกสี่ ท่านสามารถเข้าไปยื่นกู้ได้ผ่านเว็บไซต์ จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ นอกจากนั้นครับ ท่านยังใช้แอปพลิเคชันตัว MyMo นะ ในการที่จะลงทะเบียนได้ด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับโครงการ เอส เอ็ม อี มีที่มีเงินครับ สามารถนำเงินนะฮะไปใช้ในเรื่องของการเสริมสภาพคล่องของกิจการนะครับ หรือเพื่อไถ่ถอนจากการขายฝากในส่วนของเอกชนได้ด้วยนะครับ คุณสมบัตินะครับของผู้ที่จะยื่นกู้โครงการ เอส เอ็ม อี มีที่มีเงินมีดังต่อไปนี้ครับ หนึ่งครับ เป็นบุคคลธรรมดาสัญชาติไทยครับ อายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะครับ สองครับ นิติบุคคลที่มีการจดทะเบียนตามกฎหมายของไทยนะครับ และมีงบในส่วนของที่เป็นงบส่วนทุนเนี่ยต้องเป็นบวกด้วยนะฮะ สามครับ เป็นผู้ประกอบการธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะครับ ภาคการผลิต ภาคบริการ ภาคการพาณิชย์ รวมถึงในส่วนของที่เป็น Social Enterprise ฮะ ประกอบธุรกิจมาแล้วเนี่ยไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปีนะครับ แต่นะฮะต้องไม่เป็นคนที่ทำธุรกิจประเภทดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่งครับ ไม่เป็นผู้ที่ประกอบธุรกิจลักษณะของขายฝากนะครับ หรือกิจการเกี่ยวกับเรื่องของสินเชื่อลักษณะเดียวกับทางธนาคารออมสินนะครับ อันนี้ไม่ได้นะครับ สองครับ ไม่เป็นผู้ที่ทำธุรกิจลักษณะของเก็งกำไรนะ เช่นนะครับ กลุ่มของนายหน้านะครับ หรือตัวแทนในการที่จะขายหรือรับซื้อพ่วงอสังหาต่างๆ อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ สำหรับรายละเอียดและก็เงื่อนไขของตัวสินเชื่อ เอส เอ็ม อี มีที่มีเงินนะครับ ข้อหนึ่งนะฮะ ประเภทของสินเชื่อตัวนี้ครับ เป็นสินเชื่อระยะยาวนะครับ เป็น long term นะนะฮะ สองครับวงเงินของโครงการทั้งหมดเนี่ยอยู่มีทั้งหมด ห้าพัน ล้านบาทนะครับและมีการขยายเพิ่มเติมนะแต่ไม่เกิน หมื่น ล้านบาทนะฮะสามครับจำนวนเงินที่ทางแบงค์ให้กู้เนี่ยนะครับในการที่เรานำที่ดินเนี่ยฮะไปเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันเนี่ยเขาจะให้กู้ทั้งหมดเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินนะฮะเรามีที่เท่าไหร่นะเขาก็จะประเมินให้นะครับแล้วก็ทางธนาคารเนี่ยให้เรากู้ไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและทั้งนี้และทั้งนั้นนะไม่รวมในส่วนของสิ่งปลูกสร้างนะครับไม่รวมในส่วนของต้นมงต้นไม้อะไรก็แล้วแต่อันนี้ไม่รวมเขาประเมินเฉพาะในส่วนของที่ดินนะครับเช่นนะที่ดินเราราคา หนึ่งแสน ได้ เจ็ดหมื่น นะเต็มที่นะครับแต่สิ่งปลูกสร้างที่อยู่ตรงนั้นไม่นำมาคิดพิจารณาด้วยนะครับกรณีที่เป็นบุคคลธรรมดานะครับก็สามารถกู้ได้ตั้งแต่หนึ่งถึงสิบล้านบาทนะฮะกรณีที่เป็นนิติบุคคลครับก็กู้ได้ตั้งแต่หนึ่งถึงห้าสิบล้านบาทนะครับแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นครับให้กู้ได้ไม่เกินร้อยละห้าสิบของรายได้รวมของกิจการในปีล่าสุดอันนี้สำคัญนะครับก็คือกู้ได้ไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมของปีที่แล้วนะ สี่ครับอัตราดอกเบี้ยอัตราดอกเบี้ยของโครงการ เอส เอ็ม อี มีที่มีเงินเนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับก็เป็นลักษณะของตลอดสัญญานะครับห้าครับระยะเวลาในการชำระหนี้เนี่ยสูงสุดไม่เกินสามปีนะครับโดยมีเงื่อนไขในการชำระดังต่อไปนี้ครับหนึ่งนะฮะชำระดอกเบี้ยทุกเดือนนะสองครับชำระหนี้สินคืนเงินต้นเนี่ยภายในสามปีนะคุณอาจจะจ่ายในส่วนของที่ดอกเบี้ยไปก่อนนะครับแล้วค่อยไปโปะในส่วนของที่เป็นต้นนะครับทั้งนี้ครับต้องเปิดบัญชีเงินฝากนะครับผ่านทางธนาคารออมสินนะครับแล้วก็มีการสำรองเงินนะครับในส่วนของดอกเบี้ยไว้เนี่ยอย่างน้อยหกเดือนนะครับก็ต้องมีการเปิดบัญชีแล้วก็นำเงินไปเข้าไว้ก่อนนะเป็นส่วนของดอกเบี้ยอย่างน้อยหกเดือนนะครับ หกครับหลักทรัพย์ค้ำประกันในการกู้นะหนึ่งก็คือเป็นที่ดินเปล่าและหรือนะครับที่ดินที่มีสิ่งปลูกสร้างที่มีเอกสารสิทธิ์ที่เป็นโฉนดที่ดินโดยปลอดภาระผูกพันหมายความว่าไม่ได้เป็นหนี้สินใดๆอยู่นะครับสองครับเจ้าของกรรมสิทธิ์ของหลักทรัพย์เนี่ยจะต้องถือกรรมสิทธิ์ในหลักทรัพย์นั้นเนี่ยก่อนวันที่หนึ่งตุลาหกสามนะครับก่อนวันที่หนึ่งตุลาหกสามที่ผ่านมานะครับคุณถึงจะยื่นกู้กับโครงการนี้ได้นะฮะและข้อสุดท้ายนะครับระยะเวลาของโครงการครับผู้ประกอบการเนี่ยที่สนใจนะสามารถที่จะยื่นขอสินเชื่อได้ตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่สามสิบมิถุนายนหกสี่นะครับหรือจนกว่าวงเงินของตัวสินเชื่อตัวนี้จะหมดครับท่านครับวันนี้ครับถ้าท่านสนใจนะแล้วก็มีที่นะครับตามเงื่อนไขที่ผมว่ามาแล้วท่านสามารถจะไปยื่นกู้กับธนาคารออมสินได้นะครับกับโครงการ เอส เอ็ม อี มีที่มีเงินนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ท่านนะฮะอย่าลืมนะครับในการที่จะกด subscribe และกดกระดิ่งช่องเถ้าแก่ใหม่ไว้นะครับรวมถึงนะฮะแชร์บอกต่อเพื่อนๆด้วยท่านจะได้ไม่พลาดครับอัปเดตข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจโอกาสในการจะสร้างอาชีพสร้างรายได้รวมถึงการเข้าถึงแหล่งเงินทุนใหม่ๆจากทั้งทางภาครัฐและภาคเอกชนครับสำหรับนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ